สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกมอ่า Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา แจ้งข่าวคราวนะครับเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเกมนี้กันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นข่าวคราวอะไรก็มาติดตามได้คลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมคลิปเกมนี้ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปใต้คลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็ท่านใดอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกมาได้ที่หน้าช่องแล้วก็ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับอีกช่องหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้ช่องได้เช่นกันนะครับผมอ่าโอเคก็เรื่องที่ผมจะชี้แจงในวันนี้ครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องการรวมเซิร์ฟนะครับในวันพรุ่งนี้นะประเด็นคือตอนนี้ผมอ่าเล่นเซิร์ฟหกสองหกอยู่ใช่ไหมฮะ ก็อ่ามันจะมีนะครับเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องอ่า เรียกรวมเซิร์ฟเวอร์กันนะครับอ่าระบบจะทำการรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับวันพรุ่งนี้ยี่สิบสี่นะครับพฤษภาคมปีสองพัน ยี่สิบสามนะครับผม เวลาที่เขารวมเซิร์ฟเนี่ยอยู่ที่ตอนเก้าโมงนะฮะเก้าโมงถึงบ่ายสองนะครับซึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าเซิร์ฟไหนบ้างโดนแล้วก็อ่ามันจะมีรางวัลชดเชยด้วยนะครับแล้วก็ข้อควรระวังนะครับหลังรวมเซิร์ฟเราต้องเตรียมตัวทำอะไรกันบ้างเนาะก็เดี๋ยวมาติดตามได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อ่าขอบเขตนะครับในการรวมเซิร์ฟก่อนละกันนะ ในส่วนของอ่า ขอบเขตเซิร์ฟเวอร์ที่โดนนะครับก็จะมีหกสองหกเลยครับที่ผมเล่นอยู่ทุกวันนี้นะ ก็จะมีหกสองหกนะฮะ ถึงหกสองเก้านะครับแล้วก็ หกสามศูนย์นะครับถึงหกสามสามแล้วก็หกสามสี่ ถึงหกสามเจ็ดแล้วก็หกสามแปดถึงหกสี่หนึ่งนะครับหกสี่สองถึงหกสี่ห้า หกสี่หกถึงหกสี่เก้า หกห้าศูนย์ถึงหกห้าสาม หกห้าสี่ ถึงหกห้าเจ็ดนะครับ ก็มันจะรวมเท่าไหร่ยี่สิบหก เจ็ด แปด เก้า สี่เซิร์ฟเวอร์เป็นหนึ่งเซิร์ฟนะครับผม ก็เซิร์ฟหลักที่เขาเรียกกันก็จะเป็นเซิร์ฟด้านหน้านะครับอย่างหกสองหกถึงหกสองเก้าเนี่ยก็จะเป็นหกสองหกเพราะฉะนั้นครับก็มันจะทำการรวมเซิร์ฟนะแล้วจะมีจุดที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับรางวัลที่เราจะได้รับนะฮะ หลังจากที่เรารวมเซิร์ฟเนี่ยเขาจะแจกเพชรสองร้อยเนาะ แล้วก็ ผลไม้แปดสิบแปดนะครับผมแล้วก็พลังกายหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ถุงทองนะครับหนึ่งถุงนั่นเองซึ่งประมาณถุง ห้าหมื่น มั้ง โอเคก็นะครับ ขอบเขตนะกับรางวัลชดเชยก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคก็จะมาพูดถึงข้อควรระวังแล้วกัน อันดับแรกเลยนะข้อควรระวังเนี่ย การรวมเซิร์ฟปกติเนี่ย ปีนี้รู้สึกว่ามันจะรวมเซิร์ฟเร็วไปหน่อยนะครับผม ข้อควรระวังนะฮะหลังรวมเซิร์ฟเนาะก็คืออันหนึ่งเลยนะก็คือ จดหมายเนี่ยจะถูกล้างนะ ก็คือให้รีบไปรับของนะครับ ก่อนที่จะทำการรวมเซิร์ฟ สมมติมันรวมเซิร์ฟเก้าโมงใช่ไหม เช้ามาเนี่ยให้เรา login นะครับ ไปรับของก่อนที่ซองจดหมายอย่าค้างของไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าหลังอัปเดต หลังรวมเซิร์ฟเสร็จแล้วเนี่ยของในจดหมายมันหายหมดนะ ก็จะไปโทษเกมโทษอะไรไม่ได้นะครับ เพราะเขาแจ้งแล้วเนาะ สองก็คือก็เข้าเล่นเซิร์ฟปกติแหละนะครับผม แล้วก็เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยสามนะ เมื่อนะครับมีชื่อซ้ำกันเนี่ยมันจะมีเครื่องหมาย sharp อยู่ที่หน้าชื่อนะ แล้วก็ ตัวละครเนี่ยสามารถเปลี่ยนชื่อฟรีได้ครั้งหนึ่ง นะครับผม อย่างที่สี่เนี่ยอันดับแน่นอนครับ อันดับจะมีการ reset แน่นอนครับ การต่อสู้ พี เค การจัด rank อันดับเนี่ยจะมีการ reset แน่นอน ก็ลองเข้าไปเช็คดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับผม ปกติผมเล่นอ่ะผมยังไม่เคยโดนอ่ารวมเซิร์ฟไง มาเล่นหกหกเล่นโดนรวมเซิร์ฟนะครับ แล้วก็จะมีพวกกิจกรรมอันดับใช้เพชรเนี่ยมันจะมีการรีด้วย ซึ่งค่อนข้าง วุ่นวายพอสมควรนะครับผม ส่วนอย่างที่ห้าเนี่ยนะฮะ ก็จะมีพื้นที่กิลเนี่ยที่ยึดเนี่ยจะถูก reset นะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยอย่างที่หกเนี่ยก็คือไอ้ที่มันยึดครองยิมอะนะครับจะ reset เช่นกันนะครับ หลักๆก็จะมีพวกกิจกรรมบางอย่างที่นะครับ ถูก reset ไปนะครับผม แต่ที่แน่คือ ข้อควรระวังก็จะมีแค่เรื่องซองจดหมายนะครับ ที่เราจะต้องรีบไปรับของก่อนที่มันจะทำการรวมเซิร์ฟไม่นั้นของหายหมดนะฮะ แล้วก็ที่เซ็งๆตามกันก็คือพอมันรวมเซิร์ฟแล้วเนี่ยอันดับมันจะเปลี่ยนนะครับ บางคนอันดับก็ตกด้วยนะฮะ อย่างผมเองเนี่ยผมอยู่อันดับแปดนะเซิร์ฟหกสองหกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็แอบเซ็งนิดนึงนะครับผม ก็ต้องมานั่งไต่ลำดับกันใหม่ นะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวนะครับเรามา อ่า เช็คกันอีกทีหนึ่งหลังรวมเซิร์ฟแล้วกันเนาะอ่ะโอเค เรื่องที่ชี้แจงก็จะประมาณนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ ก็ก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ